น้ำตกสร้างเองพี่น้อง เบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งปลา มื้อนี้แม่ค้ามาหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย เอารถมาเข้าศูนย์พร้อม ดอกไม้สวยๆ พี่น้อง มึงดู งามงาม สวนหย่อม อยู่หน้าศูนย์ เอารถมาเช็ค เข้าศูนย์พี่น้อง ปลามีแต่ตัวงามๆ แต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> มื้อนี้รายการเสียเงินพี่น้องเอ้ย มาซื้อเหล็ก ซื้อเหล็กก็เลยเอารถมาเข้าศูนย์พร้อมพี่น้อง เอามาเช็ค น้ำมันอิหยังพาวเวอร์มันซึมพะนะ ก็เลยเข้ามาแล้วก็เลยเอามาเช็คเลยพี่น้อง เบิ่ง แม่ยายพาไปเบิ่ง เผื่อมันขึ้นพุ้นล่ะ เบิ่งดูพี่น้อง เทอเลออยู่ <laughs> พุ้นล่ะ เอาขึ้นเทอเลอไว้พี่น้อง เบิ่งดู เอามาเช็ค นั่น แล้วง่ายบ่วุพี่น้องเอ้ย รายการจ่าย เข้าศูนย์ แต่รายการเสียเงินพี่น้อง ระวังเด้
ไม่ได้ดอก ไม่ได้ไปยังไง มาถามว่าธนาคารจะได้เอาให้ไป
ว่า
มันบอกเขาว่าจักรหัสตำรวจค่ะ
บ่จักรหัส ว่าขอรหัสใหม่ ว่าจั่งซี้
บ่ได้ แต่เห็นไหม ถามไม่หมายไม่หมายไม่ล่ะ ถามไม่หมายไม่หมาย เราก็เห็นไหม 3 เดือน ไม่ได้ บัตร แต่มึงมาเบิกเงินแล้วก็ว่า
เปลี่ยนรหัส ATM ใหม่แหม
บ่ได้ ถามแล้ว
ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ เว้ย ดูพี่น้อง งามๆ อุ้ย ลูกพี่ใหญ่หลายให้ พี่น้องเอ้ย เอาไก่ไปต้มบ่พี่น้อง มึงดู <laughs> ไม้สวยๆ เพิ่นเอิ้นว่าต้นพญานาคพะนะพี่น้อง งามงาม หอยยำยางอยู่ สวนหย่อม สวนหย่อมอยู่หน้าร้านเพิ่น หน้าศูนย์เพิ่น พี่น้อง ดอกไม้สวยๆ อันนี้เพิ่นเอิ้นต้นอิหยังพี่น้อง งามๆ หมูทอง พี่น้อง น่ารัก น่ารัก ไก่ ปลาซ่อนปลาเนาะพี่น้องเนาะ ดู งาม ดู มีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> ย้านคน อันคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามคลิปต่อไปให้แม่ค้าหน้าเตาแหน่เด้อค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอารถมาเข้าศูนย์พี่น้อง นั่งถ่าก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งปลา แล้วก็คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากคลิปต่อไปของแม่ค้าหน้าเตาแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าหน้าเตาแหน่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย